มารีเบิร์นเนอร์รีบก้มกราบขอโทษหลังแซะคนไทยติดนิสัยผ่อน ชีวิตอยู่ไม่เป็นสุขคำเดียวทำชีวิตพัง ทัวร์ลงหนักมารีเบิร์นเนอร์รีบก้มกราบขอโทษหลังแซะคนไทยติดนิสัยผ่อน ดาราสาวมารีเบิร์นเนอร์โพสต์แล้วหลังเจอทัวร์ลงดราม่าบอกคนไทยติดนิสัยผ่อน ยืนยันไม่มีเจตนาลบแค่อยากแนะนำขอโทษ หากทำให้เกิดความเข้าใจผิดกลายเป็นดราม่านั่น โลกออนไลน์ทัวร์ลงจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไทย หลังนางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์ ได้พูดถึงเรื่องนิสัยของคนไทยที่ติดนิสัยผ่อน ในรายการของตัวเองที่ทำร่วมกับเพื่อนในช่อง YouTube ซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักหน่วงล่าสุดมารีได้โพสต์ IG Story ขอชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า มารีขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ จากเนื้อหาในคลิปมารีได้ใช้คำว่า คนไทย ติดนิสัยผ่อน ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ได้มีเจตนาในความหมายลบนะคะเพราะที่พูดหมายถึงตัวเองด้วย ที่เคยมีประสบการณ์ผ่อนทั้งบ้านทั้งรถ และ regret ทีหลังมาแล้ว มารีจึงแค่อยากแนะนำให้ข้อคิด ในสิ่งที่ได้เจอมาค่ะ จึงอยากแชร์ให้ฟังและอยากให้ทุกคนระมัดระวังในเรื่องการผ่อนต่างๆปลมารีไม่ได้หมายความว่าการผ่อนเป็นเรื่องไม่ดีหรือไม่จำเป็นนะคะ แค่บางทีการที่เราเลือกผ่อนหลายอย่างโดยไม่ทันคิดละเอียด จากประสบการณ์ตัวเองและคนรอบตัว อาจจะกลายเป็นการสร้างค่าใช้จ่ายเกินตัวที่ทำให้ตัวเองลำบากในอนาคต เพียงแต่อยากให้ทุกคนคำนวณให้ดีๆ ไม่ได้มีเจตนาใด ๆ ที่จะดูถูกผู้อื่น เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ หากมีข้อผิดพลาดหรือใช้คำพูดที่ผิด หรือทำให้เกิดการเข้าใจผิดใดมารีขอโทษทุกคนณที่นี้นะคะ